สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่รัก โอ้โห วันนี้เราคะหนักหน่วงพวงองุ่นมาช้านิดนึง เพราะว่าต้องดูดวงส่วนตัวให้ เอฟ ซี ที่โทรมาดูไพ่นะคะ ขอบคุณนะคะ จักรวาลส่งพลังงานคนน่ารักมาแถมติปให้นางฟ้าด้วยนะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลย มาค่ะ วันนี้นางฟ้ามี topic ฟินฟินระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งหายไปนะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ในชื่อ topic คือ ใครอยากขอโทษอยากง้อขอโอกาสคุณมาก ใครกันนะ ตอนนี้มีอะไรที่ติดค้างคาใจอยากเคลียร์อยากง้อขอโอกาสอยากขอโทษคุณนะคะ พลังงานของคนงอแงแล้วหนึ่งอัตราเรามาดูซิ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาค่ะ เสียงอาจจะแบบว่า <coughs> แหบๆนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้ energy เยอะนะคะ มาค่ะ ใครอยากขอโทษอยากง้อขอโอกาสคุณมากๆเลยในตอนนี้ เอาหูมาใกล้ๆ นางฟ้าจะอ่านไพ่ให้ทีละใบนะคะ โอ้ พลังงานของ Two of Swords พลังงานของใครบางคนนะคะ ที่เข้าหาคุณไม่ได้ แล้วตอนนี้คุณปิดกั้น คุณบล็อก คุณไม่สนใจ คุณแบบว่าปิดหูปิดตา อย่ามายุ่งกับฉัน ไปชิ่วไปชิ่ว พลังงานของ Two of Swords ธาตุลมนะคะ ลมเมถุนตุลกุมราศีกุมอยากบอกว่าขอโทษนะ อย่าเบื่อกันเลยนะ อย่ารำคาญเราเลยนะ เราอะคิดถึงเธอมากนะ เราไม่อยากให้เธอแบบว่าปิดกั้นเรานะ เปิดบล็อกปลดบล็อกเธอนะ มาดีกันนะ โทรไปทำไมไม่รับสายล่ะ โทรไปทำไมถึงแบบว่ากดทิ้งล่ะ โอ้ ไลน์ก็ไม่อ่าน พลังงานของราศีกุมนะคะ ธาตุลมอยากง้ออยากขอโทษ ขอโอกาสคุณ เพราะว่าอยู่ๆคุณก็แบบว่า แบบไม่หือไม่อือสะบัดสะบิ้งใส่เขาซะงั้นน่ะนะคะ ไปต่อค่ะ ใครอยากขอโทษอยากง้อขอโอกาสคุณแล้วดูซิว่าขอโทษเรื่องอะไร โอ้ Eight of Swords เธอใจร้ายอ่ะ เธอสร้างกำแพง เธอแบบทำตัวเป็นปรปักษ์ เธอทำตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับฉัน คือเขาเข้าไม่ถึงคุณเลยค่ะ ออกมาเป็นธาตุลมอีกแล้วนะคะ Eight of Swords หนึ่งดาบใหญ่กับสองดาบนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสิบสอง ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบสอง อยากง้อขอโทษขอโอกาสคุณแต่ไม่กล้าก็กล้ากลัวกลัวที่จะเข้าหา take action ได้แต่ใช้กฎแรงดึงดูดส่งให้คุณนะยิงปึ้งปึ้งหาคุณแต่ว่าด้วยแต้มบุญหรือว่าความแบบว่าแข็งแกร่งความแบบว่าอู้โหดเหี้ยมดุดันของคุณมันก็ดีดลูกศรของเขาออกมาเป็นลูกศรอาบความรักอาบความขอโทษอาบความลึกซึ้งนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเลขหนึ่งเลขสองเลขสิบสองอยากง้อขอโอกาสขอโทษแล้วก็อยากให้คุณเปิดใจเคลียร์หัวใจกับเขาอย่างงอนเขาเลยนะ คุณงอนเขาเรื่องอะไรคะ คล้ายๆว่ามีใครบางคนมาพูดกรอกหูพูดเป่าหูคุณหรือเปล่าว่าเขาดีไม่พอ เขาไม่เก่งไม่สวยไม่หล่อไม่รวยพอที่จะอยู่ในชีวิตคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ก็คงเป็นเช่นนั้นแหละ คุณก็เลยแบบว่า เอ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ เขาไม่เข้าใจหรอกว่าคุณเนี่ยไม่ชอบเขาเรื่องไหน คุณไม่พอใจอะไร คุณอยู่ๆคุณก็ไม่พูดอะไม่สนใจเขา เขาเลยอยากง้ออยากขอโอกาส หรือบางทีเขางงว่าเขาผิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าขอโทษไว้ก่อนนะคะ ธาตุลมนะคะ อยากง้อขอโอกาสคุณมากๆตอนนี้ เด็กถือเหรียญพลังงานของ Page of Pentacles เด็กน้อย รุ่นน้องนะคะ รุ่นน้อง พลังงานของใครบางคน ฉลาดเก่งดูเจ้าชู้จิตใจดีดูเลิ่กลั่กดูเลิ่กลั่กดูแพรวพราวดูแบบว่าเป็นคนกระลิ้มกระเหลี่ย แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบเช็คเรตติ้ง เด็กน้อยคนนี้ขี้อ้อนนิดนึงนะคะ อยากขอโทษ ถ้าคุณนะคบรุ่นน้องอยู่ตอนนี้มีพลังงานของรุ่นน้องคนคนหนึ่งนะคะ เป็นธาตุดิน แล้วก็อยากขอโทษอยากง้อขอโอกาสคุณและอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาเนี่ยก็เป็นไปตามแบบอารมณ์เป็นไปตามอายุแหละอะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็นรุ่นพี่มากกว่าเขานะคะสองเดือนสองปีนะคะบวกบวกบวกเขาอยากจะบอกว่าด้วยแกปของอายุที่มันต่างกันนะบางทีหนูก็เอาแต่ใจบ้างแหละทำไมป๋าถึงไม่เข้าใจนะคะ เขาอยากขอโทษอยากง้อขอโอกาสหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้อยากบอกว่าไม่ดื้อก็ได้เพราะว่าดูทรงแล้วคุณจะแบบว่าเริ่มเบื่อแล้วก็เริ่มที่จะแบบไม่สนใจปล่อยเขาไว้กลางทางนะคะ เด็กน้อยนะคะ มีพลังงานของลมแล้วก็ดินอยากง้ออยากขอโทษคุณ อาจจะเป็นรุ่นน้องที่คุณคบอยู่ดิวอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าแบบโอ้ passion ไปกันไม่ได้ละ เริ่มรู้สึกแบบว่าหนหวยนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ ต้องแบบว่าทำตัวไม่ดื้อกับคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ใครอยากง้ออยากขอโทษอยากขอโอกาสคุณมากๆเลยตอนนี้โอ้พลังงานของ Seven of Swords พลังงานธาตุลมอีกแล้วเจ็ดดาบ คนที่เคยมีความลับกับคุณ แต่ว่าความลับตอนนี้มันแตกไปแล้วว่าคล้ายๆว่าถ้าหากว่าเขาเคยซุกสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซุกความรู้สึกที่มันแบบว่าเอออาจจะคุยกับใครอาจจะไลน์คุยกับใครเวลาเจอคุณก็ลบไลน์ออก แล้วคุณมาจับได้ หรือมีใครบางคนแบบว่ามาคอมเมนต์มาแบบว่า take action ในแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณแล้วมันทำให้เขาแบบรู้สึกแบบโอ้ยเหมือนโดนเปิดโปงนะคะ เขาเลยอยากจะง้อขอโทษขอโอกาสคุณพลังงานของเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ด เจ็ดดาบธาตุลม อยากง้อขอโอกาสขอโทษ อาจจะเกิดเดือนกรกฎาคมได้ อยากบอกคุณว่าอย่าแบบตัดสินอย่าจัดเขาไปเลยว่าแบบเขาเป็นคนเจ้าชู้มีความลับ เขาไม่ได้ซุกใครไม่ได้แอบคุยกับใครนะ ที่เขาลบข้อความเพราะว่ามันรกมันรกมือถืออะเดี๋ยวเครื่องหนักนะคะ <laughs> แถเก่งด้วยอ่ะคนคนนี้แถ นางฟ้าก็ไม่รู้สินะ คุณผู้ฟังบอกนางฟ้ามันแถเก่งอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่าเฮ้อเบื่อจังเลยเด็กคนนี้ นะคะ กะล่อนเป็นที่สุดเลย ไปต่อนะคะ ดูสิ ใครอยากง้อขอโอกาสอยากขอโทษคุณผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบห้านะคะ คนเกิดวันที่สิบห้า Devil ผู้ชาย ราศีมังกร เขาอยากบอกว่า อืม เขาขอโทษนะ เขาอะก็ไม่รู้สิ เขาอาจจะหึงหวงคุณเกินไป หรือว่าบางครั้งคุณอาจจะดูแบบว่ามองเขาแบบว่ามีความลงความลับแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ย เขาไม่ได้มีใครเลยนะ เด็กคนนี้รุ่นน้องคนนี้อยากบอกว่ามีแค่คุณคนเดียวเนี่ยก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วหัวจะปวดแล้ว จะให้ไปมีใครอีกนะคะ พลังงานเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้านะคะ เลขสองนะคะ อยากง้ออยากขอโทษคุณ แต่คุณเนี่ยก็สร้างกำแพงทำตัวเป็นปรปักษ์กับเขา ทำตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตพร้อมสวบเขา เขาเลยรู้สึกว่า โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยอะ จะเข้าหาทางไหนเนี่ย เข้าหาทางบ้านก็กลัวพ่อแม่จะถือไม้หน้าสามรอฟาดเขานะคะ คุณอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับครอบครัว เขาเลยไม่กล้าที่จะไปบ้านคุณนะคะ เขาคงมีชะงักติดหลังไว้ เขาเลยแบบว่าอยากจะมานัดเจอดักเจอคุณหน้าบ้านหน้าปากซอย ไปรถเมล์เพื่อขอโทษขอโอกาสคุณ แล้วก็อยากให้คุณเปิดใจบอกเขาว่าคุณยกโทษให้เขาหรือเปล่านะคะ พลังงานของเด็กน้อยคนนี้น่ารักแบบมี passion กับคุณมากๆ ความ Devil อะ มี passion คิดถึงอยากอ้อนอยากกอด อยากกอดพี่จังเลยอะ ถ้าเขาเป็นเด็กนะคะ พี่คะมาเจอกันหน่อยไหม หนูอยากกอดพี่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่ามีเด็กอยากอ้อนคุณมากๆ แล้วก็อยากขอโทษด้วย เธออาจจะเป็นคนที่แพรวพราว เธออาจจะเป็นคนที่มีแบบจริตมันยาร้อยเล่มเกวียน ใครต่อใครก็หลงรักเธอ แต่เธอก็เหมือนแบบแค่เช็คเรตติ้งอะ แค่นั้นนะคุณไม่เข้าใจหรออะไรอย่างเงี้ย เธออาจจะแบบว่าอยากจะเช็คเรตติ้งสวยๆ แต่คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบเฮ้อเบื่อแล้วอะ อยากเช็คก็เช็คไปไม่ได้สนใจแล้วนะคะ เธอเลยทนไม่ไหวอยากจะกลับมาง้อขอโอกาสขอโทษ แล้วก็อยากออดอ้อนคุณมากๆ แล้วก็มี passion ด้าน skinship กับคุณที่สุดเลยนะคะ มีมังกร มีกุม มีกรกฎนะคะ มังกรกุมกรกฎพฤษภกันออกมานะคะ อยากง้ออยากขอโทษ อยากขอโอกาสคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ใครนะใครกันอยากง้อขอโอกาสขอโทษแล้วก็ อยากอ้อนวอนกับคุณมากๆเลย Hermit ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้าราศีกันย์ อยากมาหาแล้วอะนั่งอยู่ในมุมมืดที่บ้าน นั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแบบสงบแต่ว่าใจร้อนรุ่มเต้นไปเต้นมา เหมือนมีผีเสื้อตัวใหญ่ตัวอ้วนวิ่งชนกันอยู่ในแบบว่ากลางใจเขา พลังงานคือคนคนนี้ฤาษีจอมสองนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้าราศีกัน Hermit ฤาษีคนนี้อยากออกจากถ้ำอยากไปหาคุณ อยากง้อ อยากขอโอกาส ถ้าเขาพูดอะไรไม่ดีกับคุณหรือว่าความนิสัยแย่ๆของเขาเป็นคนที่หยิ่งมีอีโก้ เขาอยากบอกว่ายกโทษให้เขาเถอะนะ ก็เขาเป็นแบบนี้เขาเติบโตมาในสังคมแบบนี้ พอมาเจอคุณเขาก็ปรับปรุงใหม่ <coughs> พอแบบมาเจอคุณเขาก็จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ อุ้ยจามสองครั้งใครคิดถึงนางฟ้า บอกมาซะดีๆ ขอโทษค่ะ นางฟ้านี่แหละอยากขอโทษคุณผู้ฟัง จามไปสามครั้งได้ยังไง ไปต่อนะคะ นอกจากฤาษีอยากออกจากถ้ำอยากออกจากบ้าน มาหาคุณแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เงียบ introvert แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าขี้เหงาด้วยนะคะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิใครอยากง้อ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสคุณมากๆเลยในตอนนี้เรามาดูซิ สามไม้ การรอคอย การรอบางสิ่งบางอย่าง คนที่แบบว่ามี passion กับคุณ อาจจะเป็นคนที่อยู่กันคนละฟากฟ้ากับคุณ คนทางไกลรักทางไกลได้ ใครบางคนรอคอยที่จะได้เจอ รอคอยที่จะได้ขอโทษคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ พลังงานของเลขสามนะคะ เกิดเดือนมีนาคมได้ พลังงานของคนคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เป็นคนที่ไฟลุกมากๆ ตามหลักแล้วพลังงานไพ่ไม้จะเป็นไพ่ของชาวธาตุไฟใช่ไหม แต่ว่านางฟ้าใช้เกณฑ์ของตัวเลข นั่นหมายความว่าคนคนนี้พยายามที่สงบสงบสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่จะแบบว่ารอง้อรอขอโทษ แล้วก็รอที่จะบอกเล่า เก้าสิบ เรื่องราวชีวิตของเขาที่เผชิญอยู่ตอนนี้ว่าแบบในวันที่ไม่มีคุณมันหว่าเหวมันเหงามันเศร้ามันเหมือนแบบรออะไรก็ไม่รู้รออย่างไร้ความหวังไร้จุดหมายนะคะ ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน ต้องคอยหลบคนของเธอ คุณน่ะมีใครซุกอยู่ซ่อนไว้หรือเปล่าเขาเลยรู้สึกอยู่แบบไร้ตัวตนต้องคอยหลบคนของคุณนะคะ นี่คือพลังงานใครอยากง้อขอโอกาสขอโทษคุณมากๆเลยตอนนี้ก็คนที่เป็นประเด็นกับคุณอยู่แล้วคนที่คุณไม่รักไม่แยแสไม่สนใจไม่คิดถึงเขาเลยในตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะใครกันอยากง้อขอโทษขอโอกาสคุณมากๆเลยในตอนนี้โอ้พลังงานของสิบถ้วย พลังงานของผู้หญิงผู้ชายสิบถ้วยเต็มสตรีม คนในครอบครัว เอ๊ะ หรือจะเป็นสามีภรรยาแฟนคนปัจจุบันของคุณหรือเปล่างอนกันเรื่องอะไรคะงอนกันเรื่องอะไรต่างคนต่างเกี่ยงที่จะล้างจานถูบ้านเก็บที่นอนหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะ อยากง้ออยากขอโอกาสอยากแบบสะกิดแม่มึงแม่มึงพ่อมึงพ่อมึงอะไรอย่างเงี้ยดีกันนะดีกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนโสดนะ พลังงานของคนคนนี้มองคุณคือคนในครอบครัว มองคุณผู้ฟังอ่ะเป็นคนที่แบบน่ารักปล่อยผ่านไม่ได้หรอก งอนกี่ครั้งเขาก็ต้องง้อคุณนะคะ เลขสิบนะคะ เขาอยากบอกว่าเธอ ฉันรู้แล้วแหละว่าเธอสำคัญ ถ้าไม่มีเธอเนี่ย ฉันหว่าเว้เหวว้า เธอคือแรงบันดาลใจ แรงจูงใจ passion พลังบวกดีๆในชีวิตฉัน ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าไม่มีเธออยู่ในชีวิต เธอไม่รับสาย เธอไม่คุย เธอไม่มาหา มากินข้าว มาแบบว่าหัวเราะต่อกระซิกด้วยกันเนี่ย เขารู้สึกไม่โอเค เหงามากๆเลย นี่คือพลังงานของคนที่อยากง้อ อยากขอโทษขอโอกาสคุณนะคะ สิบห้า สิบเก้า สิบสาม นะคะ สิบห้า สิบเก้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ สิบเจ็ด คนที่อยากง้อขอโอกาสขอโทษคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ กรกฎมังกรมีนกันนะคะ กรกฎมังกรมีนกันพฤษภนะคะ แล้วก็มี สิบเจ็ด สิบสาม เลขสิบนะคะ ตุลนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดปีไก่ ปีลิง ปีหมา ปีงู ปีม้า ปีแพะ ปีวัว ปีหนูได้นะคะ อยากง้อขอโอกาสขอโทษ และอยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นกับใคร เขาอยากพาคุณไปกินข้าวดูหนัง อยากไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่คุณ และทำให้คุณแบบว่าหงุดหงิดเสียใจ เขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ห่วงมากๆ เป็นลูกรักของวงตระกูลของครอบครัว เขาเลยรู้สึกว่า โอ๊ย ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว เลยอยากง้อขอโอกาสขอโทษคุณนะคะ อังคาร ศุกร์ เสาร์ พฤหัส อาทิตย์นะคะ ไปต่อนะคะ ใครอยากง้อ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส เริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยในตอนนี้เรามาดูซิ ดูซิ The Lover ที่รักสุดที่รักดีกันนะ อย่างงอนเลยนะ คนที่มี passion กับคุณมากๆ อยากเจอ อยากไปหา อยากกอดแล้ว ไม่ได้กอดมาหลายวันแล้ว คิดถึงจะแย่ อยากมองตาใกล้ๆ อยากแบบว่ามีแบบว่าประกายประกายแววตาระยิบระยับใส่กันนะคะ ฟุ้งไปหมดเลยตอนนี้ ความน่ารัก ความแบบโรแมนติก ความหอมหวน ก็อาจจะเสพติดซอกคอ กลิ่นแก้ม กลิ่นแบบว่าผมของคุณก็อาจจะเป็นคนชอบแบบว่ากอด ชอบ skinship ชอบหอม ชอบมองตา แววตาหยาดเยิ้มของคุณเนี่ยมันทำให้เขาอยากง้อ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสนะคะ พลังงานของชาวราศีเมถุนเลขหก คิดถึง อยากเจอเว่นเวอร์อยากให้คุณรู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ขาดเธอขาดใจ แล้วก็เขาของขาดมากๆเลยในตอนนี้ อยากให้คุณรู้ว่าความรู้สึกข้างในที่มันอยู่ลึกๆในใจเนี่ย บอกใครไม่ได้เลย อยากบอกแค่คุณนะคะ คนในครอบครัวเขา คุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะแบบโอ้ ก็ไปง้อสิไปหาที่บ้านสิ เขาอาจจะบอกว่าตอนนี้ที่บ้านเขาว่าผลักไสไล่ส่งเขาให้ไปง้อคุณมากๆเลยนะ คนที่อยากง้อ อยากขอโอกาสขอโทษคุณอาจจะเป็นรุ่นน้อง หรืออาจจะเป็นรุ่นเดียวกัน อายุห่างกันไม่มากนะคะ อาจจะแบบว่า อยากจะออกจากบ้านบึ่งมาเลยอะอยากจะมาเปิดเผยความในใจความลับทั้งหมดที่อยู่ในหัวใจเขาเนี่ย คุณอยากรู้อะไรบอกมาถามมา เขาจะตอบให้คุณเป็นข้อๆเลยนะคะ เหมือนเปิดไพ่ตอบกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าเขารักคุณสุดหัวใจแล้วเขาแบบว่าทวินคุณมากๆ เอาคุณออกจากหัวใจ เอาคุณออกจากสายตาไม่ได้ เพราะว่า มันเป็น passion ที่ดึงดูดมากๆ แล้วก็คนคนนี้ The Lover นะคะ เป็นคนที่แบบมองว่าคุณคือของขวัญจากจักรวาล เป็นสเปคตรงปกโดนใจ แล้วก็เขาอยากบอกว่านอกจากขอโทษง้อขอโอกาสแล้วเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน จะกอดคุณไว้แน่นๆ แบบว่าไม่ให้คุณดิ้นได้เลยทีเดียวเชียว จะรัดคุณเป็นงูจงอางเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากง้อขอโอกาสขอโทษคุณณจุดๆนี้นะคะ เลข สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า สิบสอง สิบเอ็ด สิบสาม สิบเก้า นะคะ ไปต่อนะคะ ใครอยากง้อขอโอกาสขอโทษคุณมากๆเลยตอนนี้จากหัวใจเรามาดูซิดูซิโอ้ Two of Pentacles สองเหรียญเขากำลัง balance ตัวเองอยู่ค่ะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีงานวุ่นเวอร์มีเงินแบบว่าที่จะต้อง clearing นู่นนี่นั่น ถ้ามีทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับการที่จะต้องเคลียร์สะสาง คนคนนี้เมื่อเคลียร์พลังงานได้เคลียร์พลังงานเสร็จ balance ชีวิตเสร็จจะรีบบึ่งมาหาเพราะว่าทนต้านต่อความคิดถึงที่มีต่อคุณแล้วก็รู้สึกผิดสำนึกผิดแล้วอยากสารภาพผิดกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากง้อขอโทษขอโอกาสแล้วก็ให้คุณยกโทษให้นะคะ คุณอาจจะแบบว่า <coughs> มีประเด็นกับเขาหลายเรื่องหลายประเด็นเขาเลยรู้สึกว่าอ๋ออย่าด่าเขาเยอะเขาสำนึกผิดไม่ทันยอมแล้วเขาพ่ายแพ้พ่ายแพ้นะคะเขารู้ว่าคุณน่ะไปวนฟังพลังงานพี่ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีช่องนั้นช่องนี้อะไรก็ความผิดก็ลงที่เขาเขายอมแล้วค่ะนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากจะขอโทษง้อขอโอกาสอาจจะเป็นสายมูชอบฟังพลังงานพี่ไพ่ทาโร่ของ นางฟ้าหรือว่าช่องอื่นๆด้วยนะคะ เขาเชื่อและศรัทธาเรื่องความรักเรื่อง soulmate twin flame เขาเลยรู้สึกว่าการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคุณกับเขามาให้เจอกันเนี่ยมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก มันเป็นความลับเป็นความลับของลิขิตจากฟ้านะคะ คุณคือความน่ารักความละมุนแล้วก็ความแบบว่าดึงดูด passion ที่เขามี และมันก็จะมีตลอดไป นี่คือคนที่ อยากง้อ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากกลับมา แล้วก็อยากให้คุณแบบว่าเปิดใจ เปิดประตูบ้าน เปิดประตูรถ <coughs> เปิดกุญแจหัวใจให้เขานะคะ รักคุณคนเดียวอ่ะ ไม่เคยรักใคร แล้วก็อยากบอกว่าพลังงานของ The Lover เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรื่องเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดกับใครนะ ถึงเขาจะเป็นคนโปรไฟล์ดี ดูเป็นคนที่แบบเด็ก ดูเจ้าชู้ ดูแบบกระลิ้มกระเหลี่ยกระล่อน หรือว่าดูแบบมี เอฟ ซี มากมายรายล้อม แต่ว่า <coughs> passion moment ที่มันแบบว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆใครเนี่ย มันมี มันเป็นแค่กับคุณผู้ฟังคนเดียวนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะ ใครกันอยากจะขอโทษ <coughs> อยากง้อขอโอกาส แล้วก็อยากแบบว่าสานสัมพันธ์กับคุณนะ ให้คุณเปิดใจยกโทษให้เขา โอ้ พลังงานของอะไรอ่ะ Six of Swords หกดาบ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของเลขหก เกิดวันที่ สิบหก วันที่ หก ได้ พลังงานของเลขหก มิถุนายน เขาอยากบอกว่า บางครั้งนะ ถึงเราจะเป็นคนที่แบบว่าดูใจร้อน ดูวู่วาม ดูแบบอารมณ์ร้อนหัวร้อนนะ แต่ทุกๆครั้งเมื่อทบทวนใคร่ครวญ คิดถึงเรื่องคุณผู้ฟังนะคะ มันก็ทำให้เขาใจเย็นได้ ความน่ารักความละมุนของคุณผู้ฟังทำให้คนคนนี้แบบว่าค่อนข้างที่จะมี passion แล้วก็ใจเย็น บางครั้งคนรอบข้างเขาถามว่าแบบจะทนทำไม คุณผู้ฟังเงียบขนาดเนี้ย คุณผู้ฟังสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะ <coughs> เขาไม่เอาแกหรอก ไปหาคนอื่นไปลองเปิดใจให้คนอื่นเถอะ จะทนในความสัมพันธ์นี้ทำไม ความเงียบของคุณผู้ฟังบางทีคนรอบข้างเขาก็เบื่อนะอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้ก็เหมือนแบบว่า <coughs> ดื้อ ดื้อมึน แบบประมาณว่าจะสู้จะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาอะไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากง้อขอโทษขอโอกาสแล้วก็รักคุณมากๆนะคะ ราศีมังกร <coughs> ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีกุม ราศีกรกฎนะคะ ราศีกัน ราศีตุลนะคะ แล้วก็มี ราศีมีนออกมา นี่คือพลังงานของคนที่อยากขอโทษ อยากง้อ ขอโอกาส อยากกลับมา อยากให้คุณยกโทษ อย่าโกรธกันเลยนะ ไปกินข้าวเถอะ ขอแบบว่าไปสวัสดีพ่อแม่เถอะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักพ่อแม่ของกันและกัน แล้วก็คุณกับเขาอาจจะรู้จักบ้าน รู้จัก safe zone ของกันและกัน เขาเลยรู้สึกว่าขอไปง้อได้ไหม ฉันจะได้กอดเธอไว้แน่นๆ ให้เธอหายงอนหายโกรธนะคะ เขารู้วิธีว่าจะเข้าหาคุณยังไง คนคนนี้เจ้าเล่ห์ <coughs> ความที่นิสัยเด็กทะเล้น มึนตึงของเขา ดื้อหน้ามึนของเขาอะ เขารู้ว่าจะเข้าหาคุณง้อคุณยังไงนะคะ คนที่อยากจะง้อขอโอกาสขอโทษคุณก็คือเป็นคนรัก คนที่คุณก็รู้ว่าใครและอาจจะเป็น <coughs> รุ่นน้องเจ้าเล่ห์ขี้ดื้อ เป็นแบบว่าเป็นคนที่นะ งอแงเอาแต่ใจและที่สำคัญขาดคุณไม่ได้ค่ะ เขาอยากบอกว่า ทุกสิ่งอย่างเนี่ยกับคนอื่นเนี่ยไม่ยอมหรอกนะ แต่กับคุณเนี่ยตื้อแค่ไหนก็ยอมนะคะ มีเด็กอยากให้คุณแบบว่าเห็นใจแล้วก็รักคุณแล้วก็ง้อคุณมากๆนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักกรุบกริบวันนี้นะคะ แฮปปี้นะคะ